ย
สวัสดีค่ะ
ได้ได้ได้
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
อุ้มเอาอุ้มไว้
ตอนนี้มีกล่องโฟมอะไรอยู่ข้างใน
เรียกอะไรได้เลย
มาฝาก
พ่ออะไร
ปู่ผ่องย่าพานะคะ มาจากกกอกนะคะ
ได้ยัง
โอ้ฟักทองลูกใหญ่
อะไรก็เปิดไม่ได้ล่ะให้ความต้องการเนี่ยเย้
ตอบด่วน
เอาไม่เอาลูกใหญ่ไปเหรอย่า
ไงล่ะนี่เด้
ใหญ่แล้วนี่
ทำไมกล้องไม่ถ่าย
มาจาก
ลูกนี้
กกอก
เก้ากิโล
ลูกเก้ากิโลเลยเหรอ
เจ็ดจุดห้า
นะ
เจ็ดจุดห้าจำได้บ่หมิว
อ๋อลูกเก้ากิโลอยู่นี่
ไม่มีไม่มีเก้ากิโล
ฮะ
มี
มี
ไม่มี
ดึงให้ป้า
เยอะสุดเจ็ดจุดห้า
เอาวางแล้วก็ถือกล้อง เอา
อ่ะไปป้าให้ป้าอืมใส่มา
แล้วในกรอบโฟมแล้วอะไรนะ
เขียด
ก็มีปลาก็เขียดแบ่งใช่ถือ
เอาเมื่อกี้ทำไมมันเดินออกมา
ใส่แล้ว
เอามานี่เด้นี่เด้
เอาหมาเก็บ
หาเอาถุงมาใส่ไหมยา
อันหยัง
แล้วก็มาเปิดไฟก็มืดแต่เขาแต่ค่าไฟค่าน้ำจะหรอบอก
มันมีแค่นี้
ไม่อยากไป
วะเอามาอีกก็ได้นะฟักทองอ่ะ
ฮะ เอาอีกหน่วยนึง
เออมันเยอะแยะมากมายมันเยอะ
ปาดแบ่งกัน้ก็ยังได้
โอ ยสว่างบืบเลยว่ะเอ้าเขียดออกจากถุง
มาทั้งนี้บ้านนี้บ้าน
เขียดออก
อ้าวมันหลุดเหรอ
อืม
มันม่นออก
ใช่นะมันแล้วมันมันอยู่หน้าหนูเลยประเด็นน่ะ
มันยังเนอกบ้านอืม
โอ้นี่เขียดมันออกนี่มันหนาวบ่คืออะไร
เกียด
มันอันแหยงมัน
เป็นภูเขาไฟ
เอายาถือไว้เขียดตัวนี้กับเสียดายแล้วครับกลัวจะคุบได้
โอ้ย
เอ
โอ้
อ
ยเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ยไปแล้วบาด
ไปทางไหนเนี่ย
โอ้ย
นี่เด้มันสิไป
ไอ้มิวไอ้มิวหาแล้วตาดีเนี่ย
ใส่
อะไรนี่นี่
มันหน่อยโพเอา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 
ตาโอ้ย
อ่า
คุบเขียดบาดนี่
ตัวใหญ่หลายเนาะ
โอ้ยยังมาเขียดหน่อยเขียดหน่อยยังไง
มันเธอใหญ่โพด
โอ้
มันน้อยจริงๆเจ้าเข็มหมุด
มันน้อยจริง ๆ เนี่ย
มายืนตรงนี้
เลยอะ
ไอ้ย่ากูเขียดชุบบ่ได้
โอ้
อันนี้เขาเอาเขียดหน่อยมาสู้เจ้าตัวนี้นะ
ย อืม
แต่กับปลากดตัวหนึง
อื
บ่
ม
เออ
ปรากฏตัวหนึ่งครึ่งกิโลอะย่า
เขียดกับแบ่ง เขียดกับแบ่งคนละถุงเนาะ
เขียนผู้ว่าตัวหน่อยพอดี
โอ้เขียดคู่
เออ
ปรากฏกับตัวใหญ่มาก
ปรากฏตัวใหญ่จะเอา
เป็น
พากันมาแตะบ้านบ่
ตรงเอา ฮะ
มาแตะบ้านบ่
เขาเรียกปรากฏอะไรนะปรากฏจากใน
อ่า
เออสามหน่วย
ถ้ำ
เอาวางขยับมิว
เอาเบิ่งก่อนเขาเลือกตัว
มิวมายืนกับ
ไม่ดารู้ไหม
เขาเลือกตัวน้อย
ลุงเสือนี่
อืม
ให้เจ้าตัวใหญ่ให้ข่อยบอกมันรูดบ่
เต๋อไปเอาจากในถ้ำเลยนะ
เหรอ
มันรูดบ่
เออปรากฏนะ
โอ้
เอามันออกตัวหนึงมันออกตัวหนึงก็ยังมันออกตัวไหน
ปรากฏมันอยู่ในถ้ำ
เออ
แต่เขาเอาได้ยังไงปลาตัว
มันต้นน้อยๆมันหมุนออกได้แม่นมันขาด
ใช้ตอนนี้ใส่เจ้าดอก
ใหญ่แท้
มันจะได้
ยา
ว่าเนี่ยใส่บ่ได้เอามาแล้วเอามา
ปล
ย่า
ก็ใส่ถุง
าดปรากฏ
บอกมากก็บ่ได้ให้ได้อนี่น่ะ
บ่ได้เอาไป
เจ้า
ไปเอาเลย
มาไปเอาละแม่
เออโอ้ย
เราไม่ยังเลย
ตัวใหญ่มากครึ่งโลอะ
พันบ่ละเนาะบ่จักเนี่ยตัวนี้เรา
โอ้
เ
นะคะไม่กินน้ำเมา
เหรอ ก็ห้าออกไปโละไว้ตอนนี้เราท้องเถากับพ่อแห้งแล้วเอาหน่อยให้เล่ากันนะแล้วก็
เยอะ
โหมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ลวกไว้แล้วก็ใส่ซองฟีดไว้
อ้าวค่อยนึกว่ามีไม่กี่ตัว
โอ้ยมันก็
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อ
เต็มนี้เลย
มันเยอะ
เป็นร้อยพุ่นนั่นน่ะ
โอ
อืม
เออ
้
เห็นไหมเนี่ย
ต่อไกลมามาไม่ได้เอไอต้องรับ
อันนี้ไปลวกแล้วก็ เราลวกเสร็จแล้วก็เราไอ้ใส่ช่องฟิตไว้ก็ได้
เธอเป็นยังไงเธอต้องคุยไว้
ใครไปหาเนี่ยย่า
อันนี้บอกอันนี้ลูกเขยอันนี้
เนี่ยลูกเขย
อันนี้ป้าซื้อเอากับป้า
อ้าว
เดี๋ยวเฮาไปใต้
เอากะละมังเลย
เอากระมังแล้วมาใส่ไป
เสือ เดี๋ยวเฮาไปใต้อยู่แปลง
อืม
อันนี้เขาเอิ้น
ผัก
ไม่ต้องซูมเยอะ
ว่าปากโคหรือปากเครื่องเนาะ
ปลา
ปลาคอ
มันใหญ่
ปลาตด
จากในถ้ำ
ปรากฏ
ปรากฏนี่
เอ้ยอะไรนะปลากด
มันใหญ่เหรมันมันปลาแบบหัวใหญ่หัวเลิกเลยเอาเขียดหน่อย
อืม
ไป
เออ
มากินอยู่บ่เจ้านะ
กิน
บ่กินอยู่บ่แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
ถ้าเราบ่แซ่บสิเอาขึ้น
ก็แซ่บแล้วเนอกกับของ
กว่าจะจับได้เนี่ยไม่ง่ายนะ
เขียด
เขาไปดำน้ำมาได้
ปรากฏเนาะอยู่ในห้วยพุ่นน่ะ
ต้องรอ
ต้องมาทางแม่เลย
เขาต้องไปลอยน้ำแข่งปลาจังไดปลาตัวนี้มานะ
อยู่ในถ้ำพุ่นน่ะ
เออ
จะต้อง
ปลาวายยังคาง
เปลี่ยนด้วย
ดำ
ลูกเคยปลาดาลำวายทั้งคางวายแข่งปลาอย่างสิจับคุบไว้ในน้ำ
ต้องรอตอนไหนนะ
เอาอันนั้นน่ะ
อืม
ตอนใหม่ชาละวันเผลอเนี่ย
เอาเอาเอาอันนั้นน่ะมามาเฮอเจ้าน่ะผู้ดีบ่
เห็นเห็นอยู่เนี่ย
ฮะ
ในในป้าแตนซื้อ
มันหาอยากแก่
มา
โลเฮ็ด
เนาะ
มันอยากแก่
มันอยาก
แกมัน
แกหรือ
แก่
แก
อ่อนแก
เออ
เออ
บอก
โอ้ยว่ะคันที่ใด
มันจะกินเบิดอยู่บ่
ฮะ
จะกินกินได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่แล้วที่นั่นเบิดอยู่มันแก่
บ่
เออค่อยเห็นเอา
แต่ว่าไปแจกแกจอยแจกเขาเจ้าเบิดอยู่บ่
แจก
โอ้
แจก
นาน
แจกปันหมูเขียวเวิร์ดเถอะล่ะ
เออ
เขียวหมากอะ
เออ
ค่อยไปซื้อใหม่
เออ มันหักแก่
ไปเมื่อนี้ก็แข่งย้ำยาง
เออ อันนี้บอกเออพยายซ่านปลูกกันเลยนะเอฟซีเมามากอะไอ้เจ้าหนึ่งไปวัด
อืม
ไม่เห็นนะฟักทอง
ถ้ามันจะเอาไปวัดอีกก็บอกคอย มันจะมาเรื่อยๆอยู่
อืม
บอก
เออ มันเพิ่นเพิ่นปลูกบอกเออ
แมนแมน
ไม่แต่เอาไปวัดทลาอยู่นี่มันก็บ่มี
เอาไปวัด
คนกับแบ่งให้เจ้าตัวใหญ่เขาเอาตัวน้อย
พญาก็ชอบไปวัด
เออ
ตัวใหญ่ให้เจ้า
เมื่อคืนนี่ก็แกงใส่น้ำมันสมปลาดุก
เฮ็ดปันปูกิน
จ้า
ปลาดุก
ดปรากฏแห้งแซ่บ
เออปลาขาวคนกะกลาง
อันนี้เขาเสียเมื่อแล้วเขาบ่ให้เจ้าเด้อนี่นะมันหลายโพด
จ้าจ้า
เขาเสียเมื่อ
จ้าจ้าเราว่าหมูดิจ้าจ้าเรา
แล้วแล้วปู่ทานข้าวยังได้วันนี้ได้อะไร
ปูนั่นเล่ามักตัวใหญ่ตัว
อ่ะมันตัวใหญ่
ตัว
อ๋อ
ก็
น้อยมันกลางปลาก็ได้เออ
คนน่ะเออ
เออปรากฏ
แล้วกินยาก
ปรากฏมันมีก้างหรอกยา
ปรากฏมันบ่มี
ปรากฏมัน
มี
กลาง
มีก้าง
เออ มีมันหักตัวใหญ่อยู่ก็มีแหละเนาะเงียงมัน
ก็ตัดหัวมันออกเอาขี้มันออกกันแหล้วเนาะ
เออเออ
มันมันได้เอาเนื้อตัดหัวออกแล้วให้ปูกินหัวแล้วก็ให้เจ้ากินเนื้อมันก็มีแต่ก้างหั่นแหละ
ธรรมดาเลยเนาะอืมเขียน
เจกะเลยกุละมก
มก
หมก
อืม
ออม
จังว่าหันแหละ
ออมใส่ผักอีเลิศ
เออ
แซ่บ
แซ่บเบิ
จะจวด
ดเถอะล่ะไปเก็บบ่ได้บ่เห็นหง
อืม
นะ
ตะเก้าก็โอ้ย
เดี๋ยวแต่มันตกแล้วเมื่อกี้จะยังบ่เห็นหุงเลย
เขียนหน่อยอืม
มันไปแล้วมันไปแล้วมันอยู่ไปอยู่ไปอยู่ตีเจ้าของ
ตะเกา ตะเกาไปก้านดีดีบ่เว
อืมฮะ
ตะเกาไปก้านดีดีบ่
โอ้ย จะไม่ไปเด้ลูกหลานเอิญไปยังพอเราไปเป็นหมู่
เออ
เออ กันผีให้เขา ไปกับว่าท่านเขาเอาดอก
บ่เห็นเขียดน้อยซ้ำบ่มันตัวน้อยโพดบ่
เห็น
เห็นอยู่เนาะ
เห็น นั่งเอาและนั่งเก็บเอา
เออ
อันนี้น่ะคุณต้องทาเสือ
เขาแห้งอยากไปเดียวนี่ก็ได้ข้าวหมูไป
ไปหาขุดแล้ว
ไปแล้วเข่าแล้วไปสิคุบเขียดไปสิลูกคุบขึ้นไปได้
จังว่าหันแหละ
ยามนี้ไปหาขุดแล้วเบะไปหาขุดตามดินแตกเหิบ
เจ้าไปการเลย
ตอนนี้กินมั้ยนะ
ฮะ
นี่เขายังวันนี้
ห้อยเพราะนั้นแกงหยอดอ้อย
ยอดอ้อย
โอ
โน่
้
เอ้ยเป็นตาแซ่บ
บ่ธรรมดา
ไม่ธรรมดากับข้าว
กินยอดสูงสุดตัวน่ะ
เออหยอด
มื้อค่ำวันนี้
เนี่ยยังได้
อ้อยใส่เห็ด
แกงยอดอ้อย
ยอดตาลแล้วไม่ได้กินเนาะ
อาหารสั้นสูงจ้ะ
หมูเอามาให้ดอก
อาหารสัตว์สูงกินอยู่ปลายยอดมันพุ่นน่ะ
เออ
อ๋อยอดอ้อยก็กินได้เหรอ
กินได้ก็
พากันมาแต่บันก็กรอบเลย
แม่น
เขาพาขี่แต่หนู
แมน
ว้า
ก็มี
ปลากบตัวใหญ่
ไปเลือกตั้งมาเด้
บ่เออคนไปขีดนะลืมลืมลืม
เออ เออไปเลือกตั้ง
เออ อืม
มาถามจะดอกยันจันจะรุด
บ่
แม่สาครเว้า
เป็นไงค่ะ
อะเอา
อ่ะ
ซื้อ
มะขามหวานมา
เฮ้ย
มะขามมะขามหวานเฮาภาษาเด้อป้าไว้นะยาเด้อ
อ๋อ อันนี้บ่
ปลาร้าปูพองว่ามาหรือมูนี่หกขวดน่ะ
เออ
จักเด้อมีบ่
ปลาร้ามาคุณกองคุณกองแก้วไง ให้ปลาร้า
อ๋อภาษา
อ๋อยัง
ตาชานหกขวดให้
บัดนี้
เออของภาษา
ปู่ให้ย่าหกขวด
แม่สาครเราซื้อเฮอภาษาแม่นคอ
แม่นบอก ส่วนบักขาม
แม่สะ
นั่นล่ะ
แม่ยาลูกแสบอยู่บ่
พอ
อืม
บักขามฝากแม่ยาแสบอยู่บ่มาชิมกันยายที่คิด
ห้องภาษาเขาว่า
มันยายสี่คิด
ของ
มันฝาก
ตัวขาย
ภาษา
มาให้
ต้องภาษาบ่
ของภาษาแม่
มะขาม
ยา
สาครของ
ใคร
ดอกเขาเราบ่หูดอกเขาละ
ภาษา
มะขาม
เขาละ
ของ
ย่า
กินหน่วยหนึง
ย่าแต่แกซื้อให้ภาษาโลนึง
อ๋อ
ให้เอาไปวัดอันบ้านอันนั้นโลนึงแล้วเอาไว้ที่นาสองโล
เออ
อยู่หน้าเฮาก็ได้อยู่สองโลนั่นนะ
เออ
อันนี้อันนั้นแยกไปกระปุกไป
ปลาลมหนาวเถอะเนาะ
ลมคือแห้งแต่บาน
หนาวเด้อมื้อนี้ฮะ
โอ้ทีนี้เลยเนาะ
หนาว
เขาว่าใน
ลมหนาวมา
หนาว
วันนี้น่ะจะลมแรง
ดีนะที่ค่อยใส่แขนยาวมา
มามาส่งท้ายคอนเสิร์ต
มาส่งท้ายคอนเสิร์ต
ส่งท้ายคอนเสิร์ตลมแรง
ปลาลมหนาวแห้งมันนี่นะ
คืนนี้คนดูหมอลำแล้วหนาวสั่นไหม
โอ้ยสิไปเบิ่งว่าลำต่อยบ่ยะนี่นะสิเบิ่ใจเมื่อยบ่ขับรถขับล่า
ว่าไงยาชิ
จังแล้วว่า
สู้ไหม สู้หรือเปล่า
เสือไปไหม
ป้าแตนว่าบ่มีหมองจอด
ไป
ถ้าเสือไปก็ไป
รถนะก็จะไปจอดรถสิเลย
ตีสองครึ่ง
ปั่นจักรยาน
นั่นน่ะ
เออ
ไปจังสิมีหม่องจอดเจ้า
ปลุกในเด้อปลุกในเด้อ
บ่มีหมองจอดข้างอันนี้ละมันก็เลยไม่ได้ไกล
ปั่นจักรยานไปโลด
สู้บ่แม่ล่ะ
ละ
มันเป็นตะมันเนาะ
ฮะสู้ เอาผ้าห่มไป
จะนอนหรือ
มั่นมั่นมั่นยะ
นำ
มัน
มั่นเออนึ่งแหละนึ่งว่าอะไรมั่น
เนื้อหนาเนื้อหลายมัน
เนื้อลายมั่น
อ๋อหนาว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 
อันเดิม
นึ่งโลด
โอ้ยลม
โอ้
มัน
นึ่ง
ป้า
ย
เจ้าก็นึ่ง
ลม
ขอโทษ
อยู่นี่นึ่งนึ่ง
อะไรเนี่ย
ปาด
ลมหนาวลมแรง
นั่นล่ะ
ลมแรงมาก
ไป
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 กลับ
ไปเวลาสมควรแล้วน่าจะได้กิน
อ้าว
ผมกลัวตั้งแปดนาที
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
บอกพวกเขาปีปลาไปแล้ววันนี้ไป ตอนแรกตอนแรกนั่นหัว
สวัสดีค่ะ
หรือเปล่า